ผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ก่อนถ้าจำกันได้มีการแถลงข่าวใหญ่ก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศการค้นพบคลื่นแรงโน้มถ่วงซึ่งเป็นทฤษฎีที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยคำนวณแล้วก็คาดการไว้เมื่อกว่าร้อยปีที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เป็นการยืนยันว่าแนวคิดนี้เป็นเรื่องจริงก็เลยทำให้วงการวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนั้นตื่นตัวเรื่องนี้จะมีผลอย่างไรกับคนไทยบ้างเช้านี้เราจะร่วมพูดคุยกับดร.ศรัณย์ โปษยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์ได้อธิบายเป็นเรื่องง่ายๆให้คนไทยได้เข้าใจหน่อยค่ะว่าการค้นพบในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการค้นพบอะไรที่แตกต่างจากสิ่งที่เรารู้มาบ้างคะอาจารย์
คือ <coughs> ที่จริงการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงเนี่ยนะครับเป็นเป็นที่ เอ่อเป็นความพยายามของมนุษย์มานานมากพอสมควรนะครับตั้งแต่มีการทำนายโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะจากทฤษฎีเขาเองเรื่อง ของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะครับหรือว่า general relativity เนี่ยนะครับ ว่านอก ในใน สนามความโน้มถ่วงเนี่ยนะฮะ ในในเหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือการชนกันของดำเนี่ย จะมีการกระเพื่อมนะฮะหรือว่ามีคลื่นที่ สามารถจะตรวจจับได้แม้ว่ามันจะมีความแรงน้อยมากๆก็ตามนะซึ่งมีผลทำให้ไอ้
ค่ะ
เรื่องของ อวกาศนะฮะก็มีการยืดหรือหดตัว เล็กน้อยนะครับ
อืม
อันนี้ไอ้การตรวจจับเนี่ยมันทำยากมากๆในยุคของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะแม้ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเคลือบแคลงว่าจะ อาจจะไม่มีทางที่จะตรวจจับไอ้ คลื่นที่ว่านี้ได้นะฮะเพราะว่า เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ อวกาศเนี่ยในในในระดับเป็นแค่อะตอมเท่านั้นเองขนาดแค่อะตอม แต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกนะที่สามารถที่จะตรวจจับได้นะครับก็ทำให้ให้ตื่นเต้นกันมาก อันนี้ผลก็คือว่า มันเป็นการ เป็นการ confirm ว่าไอ้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยนะครับมีความถูกต้องแม่นยำนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ ไปเจอข้อ บกพร่องของมันนะฮะนับเป็นเวลาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่ง นอกจาก การการพบว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยมันถูกต้องมากขึ้นทุกทีนะฮะ ยังยังเป็นครั้งแรกด้วยนะครับในเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก็คือมีการพบหลักฐานโดยตรงของหลุมดำนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ยินเรื่องหลุมดำมากันตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องทางทฤษฎีแล้วก็มีการ พบหลักฐานทางอ้อมนะฮะ ว่าหลุมดำเนี่ยมีอยู่จริงนะครับยังไม่เคยเจอหลักฐานโดยตรงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับแล้ว
เพราะฉะนั้นที่ที่มีการค้นพบโดยหอดูดาวไลโก้เนี่ยนะครับทั้งสองแห่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นการที่สำคัญมากครับ
ครับ อาจารย์ศรัณย์ครับคลื่นแรงโน้มถ่วงที่มีการค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์นี่ฮะ ถ้าเกิดพูดถึงไปแล้วเนี่ยมันมีความอันตรายต่อมนุษย์ไหมครับ
ไม่ไม่มีครับมันน้อยมากๆนะครับ ในเทคนิคที่เขาใช้ตรวจจับเนี่ยนะครับเขายิงเลเซอร์ ออกไปที่ระยะทางไกลมากๆพอสมควรเป็นกิโลเมตรนะครับแล้วก็สะท้อนกลับมาแล้วก็ดูการแทรกสอดของของคลื่นแสงที่เกิดขึ้นเนี่ย พบว่าในขณะที่มีคลื่นความโน้มถ่วงที่มาถึงโลกนะฮะในเดือนในวันที่ สิบสี่ กันยายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไอ้เจ้าระยะทางที่เลเซอร์มันต้องเคลื่อนที่ไปแล้วกลับมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแค่เท่ากับขนาดของอะตอมเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ในชีวิตประจำวันเราไม่มีทางรู้สึกได้เลยนะไม่ว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากนะก็คือหลุมดำสองหลุมดำเนี่ยพุ่งเข้าชนกัน มีการปลดปล่อยพลังงานในความโน้มถ่วงมามหาศาล แต่ว่าไอ้ ตัวสเปซที่มีการยืดหรือหดเนี่ยมีการกระเพื่อมเนี่ย เป็นแค่ระดับเป็นแค่อะตอมนั่นเองนะจึงต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆในการจะตรวจจับว่ามันมีอยู่จริง
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ส่งผลกระทบอะไรมาถึงโลกถูกไหมคะเป็นการค้นพบในเชิงวิชาการของแวดวงดาราศาสตร์ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเช้านี้สอบถามอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์ตื่นแต่เช้านะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการอธิบายง่ายๆให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่าการค้นพบคลื่นแรงโน้มถ่วงในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบกับเราหรือไม่อย่างไรนะคะเบื้องต้นก็คือไม่ได้ส่งผลอะไรต่อโลกนะคะเป็นการค้นพบแล้วก็ยืนยันทฤษฎีที่มีการพูดกันมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
ครับ ครับ